แม่เรียกวอลขาดข้างล่างคืออะไรอ่ะแม่เรียกวอลขาดแม่เรียกนาฬิกาทีมเหรอ เฮ้ย ทำยังไงก่อน เรียบร้อยฮะ อ้าวเรียบร้อยเราทำยังไงล่ะ เราทำยังไงกันน่ะ เราก็จับทีมมา ไปฮะเกมนี้ต้องไม่แพ้นะฮะเกมนี้จับห้าต้องไม่แพ้นะฮะ อื
ยินดีต้อนรับสู่
ม
ROV
ต้องไม่แพ้ฮะ ผมได้ offlane ที่คู่ใจผมกลับมาแล้วฮะต้องไม่แพ้ฮะ โอ้โหขออนุญาตออกเกราะเลยฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่ผมออกเกราะไปเลย ตัดเลือดตัดเลือดด้วยดีกว่า โอ้โห damage มันฉ่ำขนาดนั้นนะผมจะถึงไหมล่ะ
You haven't seen how lively it used to be in front of
เธอดูฝั่งเราสิ อื ม double A
The candlelight was as bright
double A ใครออกออกเลยฮะตัดเลือดเกมนี้ผมไม่ออกฮะ
and shadow puppets were passed down.
ออกเลยผมไม่อยากจะยุ่งกับใครผมเกิดมาเพื่อฟาร์มฮะ อืม เด็กฮาเวดมูลเก่าฮะฟาร์มอย่างเดียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ เรียกผมว่าชาวไร่ชาวนา ชาวสวน สวยสุดฮะ สวยเยอะฮะ เอาพี่ stream อยู่ พี่ต้องคุยกับลูกเพจฝากกลางด้วยนะฮะเอาเป็นคู่ใจ ใช่ฮะ เสียงทุกคน จะไม่ได้อยู่ในนั้นฮะ งกพันนิดด้วยผมงกพันนิดด้วย อยากใส่ข้างล่างจังเลยฮะไปใส่กลางก่อนฮะใส่ล่างกันไปฮะคู่นั้น ขอไปใส่กลางก่อนฮะ <coughs> ใครกดอะไรให้ผม อ้าวเข้ามาแบบนี้ ไม่มีสี่ ไม่มีสี่แล้วเข้ามาแบบนี้ฝากกลางก่อนฮะเอาเป็นคู่ใจ ผมจะลงไปซัดล่างฮะ
Carved into its
มันนานละมันนานละทำลูกเพจผม ทำลูกเพจผมทำลูกเพจผมเหรอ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  เคลียร์ล่างกันไปเลยฮะเอาสี่เลยฮะ ไม่ได้ฮะต้องพูดเราต้องพูด อืมไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมไก่ยังมีคนหมักเลยฮะอืม
On nights when the moonlight
ไปฮะขึ้นบนฮะขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาซ้ายขวา A B select start ฮะ อืมจัดจัดบนก่อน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  จัดบนก่อนจัดให้ช่ำๆก่อน ไม่ได้ฮะคอหลักฮะ อ้าวสวนดิฮะลงมาดิฮะลงมาลงมาดิฮะลงมาดิฮะลงมาเลยฮะ รีเลือดอะฮะรีเก่งนะฮะรีเก่งอะฮะ รีเก่งอะฮะรีเก่งอะฮะรังแกโดนรังแกฮะรังแกรังแกกันต่อไปรังแกกันต่อไปฮะ อืมได้สินายอันตีใส่เราเหรอ นี่แน่ โอ้
ไม่อยากจะเชื่อ
วายฆ่ายอนหรือหรือโดนยอนฆ่าเอาดีๆ อืมคนเรา คนเราก็ง่วงกันได้อ่ะยืนนิดยืนหน่อยรอรถเมย์ยังยืนเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อ อืมเป็นแผนผม มา ทำบนให้ ได้เลยฮะ
ป้อมเลนกลาง
ไม่เป็นไรไปเลย มาแล้วเมย์ผมมาแล้วเมย์ผมมาแล้ว เลียหน้า นี่นี่ผมมาผมมาผมมารับผมมารับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมารับ อืมไปฟาร์มก่อนนะ
skill ultimate
สวยงามฮะ
ยังไม่พร้อม
ฝากดูแลเมจผมด้วยนะพี่พี่เอ็ม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันจะเอา ไง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เนี่ย มาแล้วอย่าร้องอย่าร้องไม่เอาฮึบไว้ ฮึบฮึบ ถึงยอนฮะผมถึงยอนไงผมถึงยอนไง โอ้โหไม่ถึงอะ เอานี่ก็ได้ฮะ ไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ โอ้โหสตันเก่งเหลือเกินอ่ะขออีกรอบขออีกรอบ อ้าวยังโดนตีอีกผมไปทำอะไรให้
On nights when the moonlight hangs dim with a thousand lanterns, we raise
อ้าวอ้าวเอานะผมเอาสุดนะ
Old lamp, preserve form and meaning, drawing shadow.
โอ้ยผมตายแล้ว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  เรียบร้อยฮะผมขอโทษนะอันนี้ช็อตโยนนะ มีป่าแล้วก็คือไอ้ไอ้นี่ไงที่ตายไปไงชื่อเนี่ย เนี่ยป่าเขา เจ็บคอ แล้วใครจะเคลียร์ล่ะใครจะเคลียร์ล่ะก็มาช่วยสิ ก็มาช่วยสิเออมาช่วยสิอืม เออก็มาช่วยเคลียร์สิอืมจิตใจปล่อยโลมเคลียร์คนเดียวว่าโถ
An enemy has been defeated. Double kill.
จริงต่อไปฮะลุยกันต่อไปฮะ อ้าวเข้ามาแบบนี้ สวยฮะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไปฮะไป dark ฮะ dark ฮะทุกคนพอแล้วอย่าดันอย่างนั้นพอแล้ว
Ultimate.
สวยฮะเอาดันต่อพูดไม่ฟังห้ามไม่ได้ยิน อืม ไม่เป็นไรฮะ ดีฮะดีแล้วฮะ สวยงามฮะทำถูกแล้วฮะ ลุยกันเข้าไปฮะ สวยฮะสวยแล้วฮะ กำลังไปกำลังไปตรงนั้นกำลังไป อ๋อสบายนี่สวยนี่ ไม่ไหวผมเอามังกรก่อนก็ได้ฮะถ้าไม่ไหว
All within. Ultimate. Onslaught.
อืม อ่ะทำล่างขึ้นไปให้ละ
We raise the curtain to perform
มาพร้อมมันม่วงฮะ ลุยฮะลุยฮะเขาเหลือสามฮะลุยฮะ ลังแกกันเข้าไปฮะลังแกกันเข้าไปจังหวะแบบนี้ อืม ทำล่างขึ้นมาแล้วฮะล่างขึ้นมากลางไม่ได้ทำนะ อ้าวไม่มีอันติเหรอเราอ่ะ ก็นึกว่าหมีก็นึกว่าหมี นึกว่าหมีไรปะหมีไรปะ อืม ฝืนเอานิดๆหน่อยๆนะแล้วเดี๋ยวไปเอาอีดาร์ก ไม่เป็นไรพี่เอ็มจะจบละเอาให้จบเลย ตัดเลือดไม่ต้องฮะตัดเลือดไม่ต้อง ได้เลย เล่นสบายๆฮะ
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
สวยฮะ ไม่โดนฮะ
ออกมาแล้ว
เล่นหลังให้ฮะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อ้าว กลับมาทำไม โดนปัดมาหรอ โดนปัดมาหรอ ว้าว สบายฮะ ดาวฟรีฮะ โอ้ยอ้าว ได้คลิปอีกแล้ว โอ้ย ตัดเหนื่อยอีกแล้วจะนอนเร็วซะหน่อย จะนอนเร็วซะหน่อย สิบห้าศูนย์หนึ่งหกแปด หนึ่งจุดห้า
Everything can
อืม ไงครับภูมิมาไหมผมได้บอก